ปีหนึ่ง ปีสองก็จะซับเนาะ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าครับสบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาก็ได้
เออ เอาไปเล่าอีก
อันนี้ก็มาสวนคุณพ่อสวัสดี
เอาสวัสดีเออสวัสดีพี่น้อง
พี่น้องเฮาเนี่ย คิดฮอดแฮงละอันนี้อยู่บ้านเขื่อนนะพ่อเนาะบ้านเขื่อนตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามกับสวนนี่คือสวนดังสวน
เออบ้านเจียน เออสวนดังสวนเดิม
สวนดังเดิม อันนี้เขาปลูกได้ยักปีเลยครับพ่อถ้าแม่นบ่ออกมา
อัน นี้ดีขันมันบ่ออกก็เก้าปีสิบปีละ
สิบปีเนาะ
เออสิบปีเอาไปสิบปีซะ
เอออันนี้ข่าแดงข่าข่าพื้นบ้านเฮาเนาะพอเนาะข่าตาแดงข่ากินข่าน้อยข่าแดงน้อย
ประจำ เออค่าน้อย เออซับซุมือ
ข่าเออข่าพื้นบ้านเฮาตะเกาตะแก
เออซับขายซุมือ
ขายคู่มือเช้าละสี่ร้อยห้าร้อยขนาดสวนย่อมๆนี่ครับพี่น้องนี่
เออ
สวนย่อมๆแต่ว่าสวนนี่ปลูกมาได้สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
ให้ว่าสิบปีซะจังสิจำง่าย
ขึ้น ขึ้นโค่นกระซับ
เออเพราะ
ปลูกไปเรื่อย
คันคืนโค่นเฮาก็สับออกเฮาก็
ปลูก
เฮาก็โละออก
ปลูก
โละออกแล้วก็ฝังไม้มองหั่นนั่นบ่พอ
ปลูกน้ำ เออเออปลูกน้ำไปเรื่อยๆ
เออ แต่ว่าค่า ค่าซุมนี่คันขังน้ำไหลมันก็บ่ดีคือเก่า
เออหึมน้ำบ่ดี
หึมน้ำมันก็มันก็บ่ดีเด้ครับพี่น้องค่านี่บ่ถือกันกับน้ำอย่าให้มันหึมน้ำ
อืม เออ
แต่ว่าก็บ่ถึงว่าเฮาสิยกล่องอีพอเนาะ
บ่
เออเฮาก็ปล่อยธรรมชาติจักหน่อยก็เซาแม่นบ่
จังน้อยเก่าฝุ่นใส่ จังน้อยเก่าฝุ่นใส่แกบใส่อีก
อืม
เกิดอีก
เออเกิดอีกคือเก่าแตกน้อยอีกคือเก่าเพราะว่ามันมันสิหมดผลแล้วเนาะพอเนาะ
เกิดอีกแตกน้ออีก เออหมดผลเรางากผลเลย
ไปพอพาพี่น้องเฮาย่างไปทางผุนกันนะครับพอ
ไปย่างไปทางผล
เออไปอีพอย่างเออ ครับ โอ้ยหนอแม่ ห่วย มาเป็นตะภาเขาดงกันนี่ไปเก็บเฮ็ดแต่พวกเราเป่าเงินเดียวครับพี่น้อง <laughs> ไปเก็บเห็ดจะเข้าแต่เขาปะ
เออ โอ้บ่สูน้ำดอกเห็ด
<laughs> ว่าแล้วเก็บเห็ดแล้วก็สิซากเป๋าซะแล้วผู้ขา
เอานี่ ท่านนี่ละพ่อนี่ละเอา ต้นกล้วยล้มทับคา
อืม อืม
เราย้ายได้อันนั้นไล่ระมกสะกบ
อืมกล้วยนี่ก็ได้
เออกล้วย รับน้ำบ่เท่า
นอนี่ครับนอมัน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 ก็แตกดีคือเก่าอยู่บ่พอ
แตกอยู่บ่เป็นนอ
แต่ว่าห่างห่างห่างบ่ปานย่ำย่ำแรง
เออหันบ่คายสับ เออ
อืม
มันบ่มีเขาเขาขุดให้มัน
เออ
งึมน้ำ
เออกันกันเขาเจ้าสั่งเอาจังสีเฮาเฮาก็จังเข้าไป
เออ ตั้งเอาจังเข้าไปเท่าละสองร้อยเท่าละร้อย
เออกับอันนึงอย่าค้านแน่เพราะว่ามันเหื่อมน้ำ
มันงึมน้ำ
เออ
ต้นขั้น
ปัญหามันก็คือว่าค้านแน่จักหน่อย
เออเมื่อวานเขาก็มาเอาสองร้อยอยู่
เออเอาคู่มือ
เอาทุกมื้อ
เฉลี่ยแล้วมือสี่ร้อยห้าร้อยบ่ขาด
บ่บ่ขาดจักมือดีแต่ว่าขี้ขั้น
เออ เออคันแม่นไปตึกแหนี่เขาเอิ้นว่าบ่ขาดเรื่องขาดง่าย
เออ
เออคันขายค่านี่คือบ่ขาดเงินขาดคำบ่ได้ ยุ่งบ่ได้ยากหยังเบิ่งเลยครับพี่น้อง
คันมีที่ หลายๆจักสองไร่สามไร่อีกบ่ได้ไปไสจักเทื่อ
อันนี้งานเดียวเด้ครับพี่น้องนี่นี่งานเดียวขนาดงานเดียวเด้ครับฮอดบ่เต็มงานจ้อยแหมหม่องปลูกข่า
เอองานเดียว เออพอเต็มงานทำ
เบิ่งเอาเลยครับพุ่นล่ะเบิ่งนอโลด
เต็มงานก็ขายบ่หวาดบ่ไหว
เออ
ใส่เงินจนขี้กัน เออ ย่านได้ตายปะ
ยันจะตายปลาเนาะพ่อเนาะอย่าเว้าหน่อยเถอะ
เออ บ่หน่อยหรอก
ให้เว้าหลายๆโลดพี่น้องมันไปน้ำปากคนอยู่เด้เนาะพ่อเนาะเว้าอิหยังก็ได้เนาะ
เออ โอ้ย ไปน้ำปากเขา
เออ เอออันนี้ว่ามันขี้คุยดอกเว้าให้พี่น้องเบิ่งเยอะมันจังบ่ทุกข์บ่ยากบ่อึดบ่อยาก
อืม เอาใส่ใส่
เว้าหน่อยหลายมันเว้ย
เอาใส่ใส่ปุ๋ยยายมันขาด
เอออันนี้ปุ๋ย
งาม ปุ๋ยสิบห้า
ปุ๋ยสูตรสิบห้านะพ่อเนาะสูตรสิบห้าหมายถึงว่ามันเป็นปุ๋ยหมาก
เออ ปุ๋ยหมากปุ๋ยต้นไม้
ปุ๋ยหมากบัดนี้มัน
ปุ๋ยต้นไม้
คันปุ๋ยหมากเออปุ๋ยหมากนี่มันมันมัน มันสิลงลงหัว
เออ
คันเป็นเขาก็สิห่วงตรง
เขาเขาเขาเอาหมากมาเถอะ
เออ เอาหมากห่วงตรง
เออห้องตรง
เอ่อถ้าถ้าใส่คาเฮาจังซี่มันก็สิลงหัว
อืม
หัวก็สิใหญ่นอก็สิงาม
เนาะก็สิงาม
เออครับพี่น้อง มีแต่นอเอาได้พอเพิ่นว่าพ่อ
คน ไม่น้อยปลูกปีไก่นี่ยุคเดี๋ยวนี้ใกล้สิพ่อซับเราของเราเราอันถนอมดี
เจ้ โอ้หม่องเฮาไปเบิ่งอะเนาะ
เราบ่ไปทางใดมองเข้าไปนั่นใกล้พ่อคนหรอก
อืม ดินอยู่นี่เป็นดินล้วนซุยเด้ครับพี่น้องดินล้วนซุยอย่างดี
เออดินกล้วยขี้กระเดียน
มีเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่ครับนี่
ดินเก่า
<coughs> สังเกตเบิ่งมีมีแต่กล้วยขี้กระเดียนเด้ครับนี่
เออคนขี้เดียนใส่เบ็ดก็มาคนนี่ละขี้เดียนใส่เบ็ด
นี่ครับ นี่ครับ
เออ
เอ่อย่ามใส่เบ็ดนี่ก็มาก้นเอานี่แหละครับนี่
เออคนเอาอีนี่ขี้เดียน
พูดแล้วครับมีแต่กล้วยขี้กระเดียนครับ
เออ
ปลูกหยังก็งามครับพี่น้องเพราะมันบ่หึมน้ำ
ปลูกหยังก็งามบ่หึมน้ำ เออ
<coughs> แต่ว่าหม่องลุ่มๆมันก็น้ำหึมแหน่แต่ว่ามันยามนั้นก็
น้ำอยู่มัน มันเป็นสายนี้
ยามนั้นก็เซาครับ
ขันย่ำแรงสูบน้ำขึ้นใส่
เออ
ข้าวเดียวก็ได้ขุด
ครับ
ค่า
อืม
บ่ขาดจักเถื่อ
อยู่นี่นับกอบ่ได้แม่นบ่อีพ่อ
เออนับกอว่าได้
ไปย่างไปทางพุ่นอีพ่อเฮา โอ้ยอันนี้ก็แม่นผักอิหยังผักเปลี่ยนบ่
ก็แป้นน้ำหนึ่ง
เออผักเปลี่ยน
เออ
พูดแล้วครับ
นี่ปลูกไปไกลเลยกำลังสิงามแม่นซุ่มนี่
อันอันซุมนี่ปลูกปีกายนี่
ปลูกไปไกลดิรุ่นนี้ลื้อ
อื
ลื้อค่าออกมันมันขึ้นโค่นเนาะต่อ
ม เออมันขึ้นโคนเขาก็ลื้อลื้อออกแล้วบัดนี้เอามาลงนี่
เออมาลงนี้ปลูกเป็นแถวข้าวเดียว
อืมครับ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย สิบห้า
มีผู้อยากได้พันธุ์อยู่ติพอเขาเจ้าโทรมาเอาอยู่บ่ซ้ำ
โอ้ยพูดอ่ะสกลก็มี
หื
สกล
ทางสกลนคร
เออว่ามันหลายเสียวรถ
อืม อืม
กระบะผู้ใดมาใส่เอา
เออเพิ่นสิมาใส่เอา
เออแล้วมันบ่ได้พ่อกระบะบ่ได้พ่อสิสมภาษาปานนั้นเนาะ
ครับ คือว่าค่าข่าแดงนี่ถึงว่าสิเป็นข่าแดงธรรมชาติเอาธรรมชาติไอ้ข่าแดงพื้นบ้านเฮา
เออ
มันก็มีหลายสวนหลายนอหลาย
หลายเนาะหลายแบบ
หลาย หลายแซงเนาะพ่อเนาะหลายเออหลายมาจากหลายเรา
หลายแท่ง เออ ก่อนนึงได้เครื่องกระตาพุ่น
<coughs> เออ
ไม่ว่าไปกันรถ
เออกอนึงได้เครื่องกระตาเอากอเดียวนี่ครับขายได้เป็นสี่สิบห้าสิบบาทอย่างต่ำได้นี่ครับคันกระจับตะนอมันนี่ครับ
เออ เออโอ้ยภาษาสี่สิบห้าสิบบาทเนาะ
อันเพราะเพราะว่าซุมนี้
เออ
ค่าซุมนี้เฮาเฮาเฮาบ่ได้กินกินลำค่าซุมนี้กินนอเนาะพ่อเนาะกินนอกินหัวมัน
บ่กินเนาะกินเนาะ เออกินเนาะ
เออนี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งอีพ่อ
อืม
นอจังสี่ครับคันเป็นเป็นกอจังสี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มันพอทันขึ้นมาไหนมันพึ่งน้ำ
บ่ทันได้ขึ้นปานใด มันสับสับเรื่อยอยู่
เออมันพึ่งน้ำ
ก็คือจังสี่ครับพี่น้องนี่
เออกำลังสิแตกงอนั่น
<coughs> นี่จังสี่ครับ เบิ่งเอาเลยครับนี่ มีแต่นอเอาเด้ครับนี่เฮาสับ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 เอาเอา นี่ครับพูดล่ะ
นี่มันพึ่งน้ำอยู่
เออ สับลงไปสับเข้าไปกะ นอละบาทเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็นอนระบาดเลยเนาะ
ราคาส่งนอละบาทเท่านั้นครับบ่บ่แพงเลยครับนอละบาท
เออ นอนระบาด
แต่ละก่อนนี่ครับอันค่าซุนี่มันมันบ่บ่ต่ำสี่สิบห้าสิบนอเลยครับคันมันขึ้นมาครับ
เออ เออขึ้นมาก
ส่วนมันขึ้นมาคันสุว่าเฮาบ่สับจักสองหมื่นนี่ครับ
นั่งก้นจนดักเป็น ทงอยู่บ่ละ ที่ดักคืออึ้งละ
<laughs> เออ
ก่อเดียวนี้มาหมด
<coughs> ครับ แต่ว่าทั้งพี่น้องทั้งสกลนครเขาเจ้าโทรมาว่าอยากได้พันธุ์น้ำอยู่ว่าติ
อยากได้พันน้ำจากรถ
คือว่าค่าถึงว่าสิเป็นข่าพื้นบ้านมันก็มีหลาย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 สายพันธุ์เลยครับหลายสวน
เออ ได้ไง
บางเทียนี่เฮาเฮาเอาไปปลูกสวนหนึ่งก็งามจังหนึ่ง
อืม
บางเทียเฮาไปปลูกสวนหนึ่งก็เป็นจังหนึ่งเลยครับ
เออ
เออคือว่าคนที่เอาอยากได้ถึงว่าสิเป็นข่าแดงข่าพื้นบ้านอยู่ก็จริงแต่ว่าเพิ่นอยากได้ตามสวนนั่น
เออ
คือว่าได้สายพันธุ์งามๆเนาะพ่อเนาะคือจังคนเนาะพ่อเป็นคนคือกัน
เออคือ คือคือเขาไปซื้องัวซื้อกล้วยละแต่บ่งามเขาก็บ่ซื้อ
อืม ถึงว่าสิเป็นงัวเป็นควายคือกันก็ช่างแต่ว่างัวงัวพื้นบ้านคือกันแต่ว่าก็อยากได้ตัวป้วนตัวพี่
เออ จะได้ตัวกอดีๆ
เออตัวมันเป็นตาให้
อืม
ลูกดีจังซี่ครับ
เออกอมันดี
ครับแต่ว่า
อันนี้จะได้จะได้ อันเสียหยาซะกันเนี่ย
<coughs> ฮะ
เสียจะได้เสียหยาเอาแกบเอาฝุ่นใส่บัตรนี่
โอ้
จังสิแม่น
แม่นแล้วมันสิหมดผลแล้วนี่พอเนาะ
สิซับ สิซับเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย
เออ
พอดีเลยข
อืมคึรับ
้น เอานี้มาไว้เนี่ย จนจีขั้นใส่บุญกฐิน
อืมเพิ่นสิคร้านใส่บุญกฐินจังหน่อยก็ช่วงออกพรรษาเนาะพอเนาะ
เออเจ้าน้องออกภาษานี่เออ
อ่าพูดแล้วครับพี่น้อง
เนี่ยกำลังผลกำลังสิงาดกำลังเสียปุ๋ยปุ๋ยใส่ดินใส่
อ๋อพูดครับ
เนี่ย
อันนี้พิกัดอยู่บ้านเขื่อนเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ให้ คันอยากได้พันธุ์แต่ว่าช่วงนี้พอว่าท่านได้ขายบ่เขาเจ้ามาอะไรเนาะมันมันนี่บ่มีแต่นอเด้อครับ
บ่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 ได้ขาย เออ
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นค่ายากน้ำหน้าอยู่ ก็เลยบ่ท่านได้ได้
บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันเอาวันต่อ
เออท่านได้เอาหุ่นเอาหยังพุ่นล่ะครับมีแต่นอเด้อครับ แดงใจว่าอยู่ครับพี่น้องพุ่นล่ะ เออเห็นนอส้นออกมาหน่อยๆจังซี่หัวนี่โว้ย
มันกำลังขึ้นบ่ทันขึ้นมาได้มันน้ำอยู่
หัวบักใหญ่เด้ครับพี่น้อง
มันน้ำอยู่
เออ ก้นขึ้นมานี่หัวใหญ่ขนาดเด้ครับพุ่นล่ะ พุ่นครับเบิ่งข้างในแดงใจวายอยู่ครับพี่น้องพุ่นล่ะ
เมื่อวานก็คนย้ายคน
เบิ่งเอาโลด ผมว่ามันงามปวดเลยนี่ครับ
เมื่อวานย้ายก็คน
อยู่นี่นับก่อบ่ได้เลยครับพี่น้องมัน
เป็นร้อยสองร้อยหมดแล้ว
มัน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 ล่ามเข้าหากันหมดครับ
เออมันไม่มีทางไปเขาได้เลย
เออมันบ่เป็นกอแล้วครับพี่น้องมัน
มันพืชไปเลย
เป็นพืชเดียวกันเลยครับบ่ค่าบ่เป็นกอครับค่าแต่มันปลูกมาแตะโดน
ที่แรกปลูกปลูกมันก็เป็นกออยู่บัดนี้มันล่ามเขาหากันหรอ
เออเออก็คุมไปคุมมันอยู่แหละครับ มันยังบ่นี่
เขาฟัง
<coughs> เขาปังอีหยังมาใหญ่อุบาทบ่รู้ <laughs>
เขาฟังพัน เขาฟังพันพวก
กิน กินสองยอดสิบ่อิ่มหมดกลุ่มบ่ <laughs>
เอ้ย บางเดี๋ยวนี้มันงาดผลเราผลบ่ท่านมันก็ต้องสิปง
เออครับครับ โอ้ยอันนี้อยู่สวนพ่อสำลีครับ
เออคุณเขาจะมักกบคุณ
พ่อสำลีสีไตเฮืองครับพี่น้องมา
ท้ายกบไปเขาจะเบิ่งได้เหรอ
ใส่หรอ
คุณนี่
กบอยู่ไส ก็บ่เห็นตัวอีพ่อ
พี่พี่พี่อยู่มามามาพี่
เฮ้ กบอันนี้ก็เลี้ยงเพื่อได้กิน
เออเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงขายหลายเลยเป็นพันหมดได้บ้างกัน
แม่นบ่ อืม ไปดู
กบอัน นี่โอ้ยมันบ่เอาเงี้ยมันกินออกมาหัน
อื ม ว้ยมันตัวใหญ่ตัวพ่อนี่วะ
นี่เราพ่อขายขายนี้มันเราเร็วนี่
อืมพูดไหม
เออ
ปลามันเป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์เหรอต้นนี่ไหม
เออมีแต่ตัว สองตัวโลวันตัว
สองตัวตัวโล
เออ กบเยอะดิ
ว้ย กันบ่ออกมันแปรย่านไปได้นี่
โอ้ยยันแล้ว
บ่กล้ากินได้แนวนั้น
อืม
ครับ
พูดละเบิ่งมามาหัวอย่างนี้มาถ่ายอย่างนี้
ใช่ป่ะ ใช่ดูพูดละ พูดละพูดละพูดละ
ปวดใจงัวงัวอยู่
อ้าพูดละครับพูดละครับ เอาว่าพอพูดละอ้าพูดละ
พูดละ
พูดละครับ
อืม
พูดพูด
กบมีตัวนี้
เว้ยว่าตัวใหญ่แต่พูดละ
เออ
พูดละ
เป็นยัน
เออพูดละเนี่ย เนี่ย ป้าที่ตัว สองตัวตัวโลอยู่ดีตัวละพอพูดละเมฟเอ้ยลาลาที่พูดละพูดละพูดละ
โลโตโลเออ พูดแล้วล่ะอืม
พูดละครับ
พูดละ
โอ้ย พูดละครับตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเด้อนี่
อืม อืม
โอ
ขาย
้
ขายมันนี่ไปเป็นแม่พันธุ์นี่รุ่นนี่
อืมซุมนี้ไว้จะเป็นแม่พันธุ์
เออขายพอสองจักเสือ
โอ้พูดละครับ
ว่าหันเลี้ยงเป็นพันสองพันหมดเลยพัน
เออ
มันจะเลี้ยงเอาลงอีก
อันนี้คืออันคนนี้เด้อครับอยู่ในสวนนี่
อยากจะตายปะ
พูดละครับข้างฟังนี่ห้างงามครับ พูด โอ้ย แต่ว่าความสูงก็สิซ้ำนี่แหล้วเนาะพอเนาะเออความสูงใหญ่
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ ป้าเออ
คันสูงกว่านี้ก็แสดงว่าบ่แม่นแหละครับ
เออพ่อแม่น
อันนี้มันสูงสุดแล้วครับของข่าแดงข่าพื้นบ้านเฮานี่ครับข่าตาแดงเฮานี่ครับข่ากินนอด
สูงก็นี่ก็มันต้นปาล์ม
โอ้ <laughs> ถ้ามันเป็นต้นปางก็เป็นต้นมะพร้าวแล้วบ่นะ
เออต้นตัว
<laughs> เอาคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เด้อครับพี่น้อง
เออ
เนาะคุณพ่อสำลีเนาะ
สวัสดีครับ
เอ่อขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเนาะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ
ครับครับเออ เออครับครับ